น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า วันนี้ก็เข้าครัวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แต่วันนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพาเฮ็ดอีหยังไปเบิ่งนำกันเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ได้พาพี่น้องทำกับข้าวเด้อค่ะเด้อ พอดีพ่อน้องวุ้นเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วก็ได้หน่อไม้หวานมาค่ะพี่น้องจ้า หน่อไม้หวานนี่ลูกค้าเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไปเฮ็ดงานอยู่นำเพิ่น หน่อไม้อ้อมบ้านเพิ่น เพิ่นเลยว่าเอามาเฮ็ดกับข้าวกินได้เด้อว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะ พ่อน้องวุ้นเพิ่นเลยสับออกมาประมาณห้าหกหน่อนี่แหละค่ะนี่ มีหน่อน้อยหน่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นก็สิมาปาด ล้างทำความสะอาด ฝานต้มไว้ถ้าแกงค่ะพี่น้องจ้า ต้มไว้ถ้าแกงกับไว้ถ้ากินกับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพามาเฮ็ดวิธีเก็บรักษาหน่อไม้ไว้ให้กินนานๆเนาะค่ะเนาะ ก็สิฝานไว้ถ้าต้มแล้วก็ไว้ถ้ากินกับน้ำพริกนำเนาะค่ะเนาะ ไว้ถ้าแกงนำค่ะ ไปค่ะ ลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องจ้า แม่น้องวุ้นสิพาปอกกันเนาะค่ะเนาะ วิธีปอกหน่อไม้ง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องจ้า ตัดหัว ตัดก้นมันออกแบบนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดปลายมันอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แซ่บเด้อค่ะ หน่อไม้อันนี้มันสิบ่ขมจ้ะ เขาเอิ้นหน่อไม้หวาน ถากขางลงแบบนี้เลยจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ ก็จะถากขางลงแบบนี้นะคะเนาะ มันก็สิได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ บึ๊บ ง่ายมากเลยค่ะ ก็สิได้แล้วค่ะ หนึ่งหน่อค่ะพี่น้องจ้า ตัดส่วนมันแก่ออกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เคยเฮ็ดบ่คะ หน่อไม้หวานปอกง่ายๆจ้ะ แบบนี้แหละ นี่ค่ะ ก็สิได้หนึ่งหน่อแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นเฮ็ดให้เบิ่งอีกหน่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไม่ทราบเลยจ้ะ ปอกง่ายๆค่ะ เราตัดกกมันนี่ค่ะ แล้วก็ตัดปลายมันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ซอขางมันลงคือเฮาซออ้อยนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะซอขางมันลงมันก็สิได้แบบนี้แล้วเราก็งัดขอบมันแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะแล้วมันก็สิออกง่ายๆแบบนี้ค่ะนี่ก็จะได้หน่อไม้หวานนะคะ เยอะมากเลยพอนุ่นก็เอามาหลายๆ นี่ค่ะส่วนไหนมันแก่เขากับปาดทิ้งค่ะก็สิได้แบบนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวรอให้เบิ่งอีกหน่อนึงนะคะเนาะนี่ อ่อนดีอยู่ดีละพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ซอขางมันคือเขาซอไว้ค่ะ นี่ค่ะซอขางออกแบบนี้มันก็สิเป็นแบบนี้แล้วเขาก็งัดขางแบบนี้เลยค่ะลืมตัดนี่ นี่เนาะค่ะแล้วก็แบบนี้เลยค่ะเห็นไหมค่ะง่ายไม่ต้องมาเจาะไม่ต้องมาปอกที่ละอันนะคะปึ๊บมันก็สิออกไปเป็นชุดของมันเป็นมัดของมันเลยจ้ะ ง่ายแป๊บเดียวค่ะนี่นู่นปอกแป๊บเดียวได้นี่อัน นี่ค่ะก็สิได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะอันใดมันแก่เขาก็ฝานทิ้มค่ะจงไว้ตะหมองมันอ่อน นี่ค่ะ เอามาหมู่บ้านนี่พี่น้องนี่ค่ะเดี๋ยวสิเก็บน้อยใหญ่ให้เบิ่งค่ะพี่น้องนี่น้อยใหญ่แม่นก็สิตัด นี่ค่ะส่วนตรงนี้มันสิอ่อนเขาก็ตัดเอาก่อนจ้ะตรงนี้มันสิอ่อนเนาะ นี่ค่ะตัดเอาไว้สักก่อนแล้วก็ตัด โน่แบบนี้มันสิบ่ไว้มีหมองเอาหรอกจ้ะ อันนี้เอาได้จ้ะ นอกแบบนี้ก็นี่ค่ะ นอกแบบนี้มันสิเริ่มเป็นบ้องแล้วค่ะพี่น้องเขาก็ฝานตรงนี้มันออก แล้วก็ ซอคืออ่อยค่ะแล้วก็เฮ็ดแบบนี้ค่ะวับนั่นข้าวเดียวพี่น้อง สิเฮ็ดน้อยใหญ่ให้เบิ่งค่ะ <laughs> น้อยใหญ่เลยพี่น้องน้อยนี่ นี่ค่ะ อันนี้เอาได้ค่ะเขาตัดเบิ่งค่ะมันอ่อนก็คือมีดเขาแล้วค่ะแต่มันแก่แบบตัดลงยาก นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ตัดหัวมันจ้ะ แล้วก็ฟ้านตรงนี้ค่ะคือเขาปอกอ้อยนะคะ แล้วก็แบบนี้เลยค่ะพี่น้องจ๋าดูนะคะงัดตั้งสิวับนั่นเห็นบ่ออกมาข้าวเดียวนี่จ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เหลือน้อยหน่อย3 หน่อยค่ะ เฮ็ดคือกันค่ะน้อยหน่อยค่ะตรงไหนมันแก่เขาก็ตัดทิ้งพี่น้อง ตัดไป ซอข้าง นี่แหละค่ะวิธีปอกหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าปอกได้แล้วก็สิเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับหน่อไม้หวานเนาะค่ะเนาะหน่อใหญ่ๆนี่แม่น้องวุ้นสิเอาไว้ถ้าฝานแกงค่ะส่วนหน่อน้อยสิผ่าแล้วก็ต้มไว้ถ้ากินกับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะเฮามาเบิ่งวิธีฝานกันเลยจ้ะนี่ก็สิได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ มาค่ะลงมือฝานกันเลยจ้ามาค่ะสิเฮ็ดหน่อน้อยที่สำหรับต้มก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋านี่ ผ่าแบบนี้เลยค่ะอันนี้ต้มไว้ให้กินกับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะนี่เฮ็ดไว้แบบนี้เลยค่ะ หน่อไม้หวานนะคะ ตัดไปทางใดก็ได้หรอกค่ะนี่แบบนี้ค่ะอันนี้หน่อเล็กไว้จะกินกับน้ำพริกนะคะเนาะอันนี้เราไว้จะกินกับน้ำพริกค่ะนี่ นี่ค่ะ สิส่งไว้เอาหน่อกินกับน้ำพริกอีกจักหน่อค่ะ แกงจักสามหน่อค่ะเพราะอันนี้ต้มเวลาเราอยากกินกับตำบักหุ่งกับน้ำพริกค่ะพี่น้อง เอาอีกหน่อเนาะค่ะเนาะอันนั้นที่ไว้แต่ฝานแกงสามหน่อก็พอจ้ะอันนี้เนาะ ต้มกับต้มบ่โดนแล้วค่ะหน่อไม้หวานมันมีความมันบ่ขมน่ะจ้ะแกงกับแกงแซ่บ นี่ค่ะนี่อันนี้ไว้ต้มค่ะอันนี้ไว้ต้มกินกับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้เฮาก็สิมาฝานไว้ถ้าแกงค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะฝานก็ใส่มีดสองคมเฮานี่แหละค่ะเดี๋ยวสิฝานให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแบบนี้ค่ะ ตรงไหนมันแก่เฮาก็ตัดออกก่อนจ้ะถ้ามันแก่สิฝานบ่เข้าก่อน นี่ค่ะฝานได้จ้ะนี่ ฝานไปตามลายของหน่อไม้เลยค่ะฝานจากกกไปปลายแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไว้แกงค่ะฝานมีสองความของเขามันไอชิ้นซ้ำกันแผ่นความบางความหนาซ้ำกันอยู่แล้วจ้ะ นี่ค่ะ อ่อนดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฝานค่ะ แกงเอาไว้จะสองหน่อสามหน่อค่ะแกงใส่บักบวบใส่บักอื้อใส่กระดูกหมูแซ่บจ้ะ นี่ค่ะก็สิได้เส้นซ้ำกันแผ่นซ้ำกันเด้อค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่ามีสองคมเฮามันสิได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องจ้าฝานเรียบร้อยก็สิได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะไม่ต้องล้างนะคะเพราะว่าเฮาสิเอาไปต้มแล้วมาล้างทำความสะอาดอีกเนาะค่ะเนาะอันนี้สำหรับแกงนะคะฝานเรียบร้อยแล้วส่วนนี้จะเป็นสำหรับต้มไว้กินกับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะไปค่ะไปต้มกันเลยจ้า พี่น้องจ้าหลังจากที่เฮาฝานหน่อไม้ผ้าหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาต้มเลยเด้อค่ะแม่นุ่นก็ข้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะนี่เนาะค่ะเนาะเราก็จะใส่เกลือลงไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ้า เกลือลงไปจักซ้อนๆเด้อค่ะเด้อมันสิเฮ็ดให้หน่อไม้เฮาจืดนี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่หน่อไม้ที่เฮาพาไว้ลงไปเลยค่ะอันนี้สำหรับกินกับน้ำพริกเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ แม่น้องวุ้นใส่หม้อซึ่งได้เด้อค่ะเพราะว่าหม้อแกงแม่น้องวุ้นมันหน่วยหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยจ้ะ อันนี้กินกับน้ำพริกเนาะค่ะ แล้วก็อันที่ฝานไว้แกงก็ต้มไปน้ำกันเลยค่ะเดี๋ยวบัดเข้าไปล้างน้ำทำความสะอาดเขาจึงแยกเอาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะต้มไปน้ำกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาต้มไว้ประมาณ 15-20 นาทีจนหน่อไม้เฮาสุกดีพอแล้วค่ะเราก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดเราก็สิมาแพ็คใส่กล่องใส่ถุงไว้ก็กินได้หลายเนาะค่ะเนาะไว้แต่แกงไว้แต่กินกับน้ำพริกก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะได้แบบนี้แล้วเนาะค่ะเนาะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีเลยค่ะสำหรับหน่อไม้ของเราเนาะค่ะเนาะเป็นหน่อไม้หวานเด้อค่ะเด้อปิดฝาไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ จังมาเบิ่งกันจ้าพี่น้องค่ะว่าการเฮ็ดหน่อไม้ไว้ถ้ากินรักษาหน่อไม้ไว้ถ้ากินโดนๆเป็นจังไดค่ะรอประมาณ 15-20 นาทีจ้า จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ต้มหน่อไม้ของแม่นูนก็ได้เกือบครึ่งชั่วโมงพุ่นละจ้าเฮ็ดอีหยังแล้วเมื่อพุ่นละจังมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ ก็สิได้แบบนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวเฮาก็สิเอาหน่อไม้ที่เฮาต้มนี่ไปล้างน้ำเย็นเนาะค่ะเนาะปั้นน้ำออกดีๆแล้วก็มาเก็บใส่กล่องไว้ถ้ากินโดนๆได้ค่ะสำหรับการรักษาการถนอมหน่อไม้ไว้กินโดนๆนะคะเนาะอันนี้เป็นหน่อไม้หวานเด้อค่ะไปค่ะไปล้างกันเลยจ้าพี่น้องจ้า ต้มแล้วก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้า นี่ค่ะต้ม 30 นาทีแล้วก็มาล้างน้ำเย็นค่ะเปิดน้ำใส่เลยจ้าพี่น้อง เราก็จะได้หน่อไม้เนาะค่ะเนาะที่ไว้สำหรับแกงสำหรับกินกับน้ำพริกเป็นหน่อไม้หวานเด้อค่ะพี่น้องจ้าเปิดน้ำเย็นใส่เลยจ้าพี่น้อง สวยมากเลยค่ะพี่น้องจ้าอ่อนงามงามซุ่มเป็นตอนใหญ่ๆเฮาก็สิไว้ถ้ากินกับน้ำพริกซุ่มตอนน้อยๆที่เฮาฝานก็เอาไว้ถ้าแกงค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ เทใส่อ่างเลยเนาะมันจังสิท่วมน้ำ ล้างน้ำเย็นแล้วก็ซาวขึ้นเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะซาวขึ้นแล้วก็สิได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิล้างอีกน้ำสองจ้ะพี่น้องจ้าล้างเลยค่ะ จ้าพี่น้องจ้าล้างอีกน้ำสองเลยค่ะเทลงอ่างเลยค่ะเปิดน้ำใส่เลยจ้ะ น้ำนี่เฮาสิปั้นน้ำออกดีๆด้วยค่ะพี่น้องจ้านี่ล้างเลยค่ะ อันเป็นชิ้นแบบนี้เราก็จะเอาไว้กินกับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะนี่ ล้างค่ะ เป็นชิ้นใหญ่ๆไว้กินกับน้ำพริกค่ะพี่น้องจ๋าส่วนที่เป็นฝานนะเฮาก็เสียไว้ถ้าแกงค่ะ แยกเลยค่ะพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นจะแยกไอ้ที่เป็นชิ้นที่ทำไว้กินกับน้ำพริกแบบนี้นะคะเนาะแยกออกไว้เลยค่ะ มันจังสิบ่ได้แยกดูเนาะจังสิบ่ได้บายดูค่ะพี่น้อง มันเบิ่งง่ายอยู่ดอกค่ะถ้าอันใดที่เฮาไอ้เฮ็ดไว้กินกับน้ำพริกมันสิตอนใหญ่อันใดที่เฮาไว้แกงมันสิเป็นแปะๆค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แล้วก็แยกออกเลยค่ะพี่น้อง แยกไปน้ำเลยค่ะ เวลานั้นมันไม่ต้องบายดู นี่ค่ะ อันไหนที่กินกับน้ำพริกมันก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆยาวๆค่ะ นี่ค่ะเมื่อแล้วค่ะซุ่มที่กิน อันนี้คือที่กินกับน้ำพริกก็จะเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้เขาก็สิไว้ถ้าแกงเขาเศร้าขึ้นเลยค่ะบัดนี้ปั่นน้ำเศร้าขึ้นเลยค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อการเก็บรักษาหน่อไม้ไว้ให้กินเนาะค่ะเนาะหน่อไม้ก็บ่ได้ซื้อเด้อจ้าเด้อไปเฮ็ดงานลูกค้าให้มาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าก็จะได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับหน่อไม้เป็นหน่อไม้หวานต้มอันนี้ไว้แกงค่ะพี่น้องจ๋าฝานบางๆนี่ไว้แกงเนาะค่ะเนาะส่วนตัวนี้ไว้กินกับน้ำพริกค่ะไปค่ะบัดนี้เฮากลับไปแพ็คใส่กล่องซุปเปอร์แวร์ใส่ตู้เย็นกันไว้เลยค่ะไปค่ะ มาจ้าพี่น้องจ๋าต้มหน่อไม้ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็จะใส่กล่องซุปเปอร์แวร์ไว้ได้เลยค่ะสำหรับแกงนี่เฮาสิปั่นน้ำออกดีๆเนาะค่ะเนาะก็สิได้แบบนี้ค่ะใส่กล่องไว้ได้จ้ะ ปั่นน้ำออกดีๆเลยค่ะเด้อ มันจังสิบ่บูดค่ะพี่น้องจ๋าการเก็บรักษาไว้กินนานๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอันนี้คือฝานสำหรับแกงเขาอยากแกงยังไงเขาเอาออกมาแล้วก็ไปล้างน้ำจักน้อยแล้วก็มาแกงเลยค่ะพี่น้องจ๋าบ่ต้องไปต้มบ่ต้องไปใส่อันบ่ต้องต้มอีกนะคะมีแต่ ใส่น้ำยานางแกงเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับอันนี้ไว้ถ้าแกงค่ะพี่น้องจ๋าก็จะใส่กล่องไว้แบบนี้ค่ะบัดนี้ก็สิเอาอันที่ไว้ถ้ากินกับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะไว้กินกับน้ำพริกค่ะ ก็สิเป็นต้นของลงไปเลยสิค่ะนี่อันนี้ก็ไว้กินกับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะกินกับตำมะฮุ่งกินกับน้ำพริกกินกับป่นกับแจ่วค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าซุปนี้มันนอนหน่อยค่ะ เก็บเลี้ยงลงในนี้เลยค่ะ กินกับน้ำพริกส้มตำเลยค่ะเดี๋ยวเมนูก็จะกินให้เบิ่งย่ำกิน <laughs> นี่ค่ะเรียงลงแบบนี้ค่ะ อันนี้คือต้มแล้วเป็นหน่อไม้หวานนะคะพี่น้องจ๋าหน่อไม้หวานต้มไว้ให้กินกับแก้วกับน้ำพริกค่ะลองทำดูได้นะคะถ้าใครมีหน่อไม้เยอะๆก็เก็บรักษาแบบนี้ค่ะแต่ว่าอยู่นี่กินมาถึงอาทิตย์เมื่อค่ะลังเทียกับมือเดียวจ้างแคบหมูนี่มือเดียวค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันหลาย สร้างแมงมุนหลายเนาะ นี่ค่ะก็จะได้ย่างระกล้องนะคะพี่น้องจ๋าชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็แห้งแสบด้วยจ้านี่อันขอมานี่นี่ค่ะ ต้องปั่นน้ำออกดีๆน้ำเด้อค่ะเด้อทำข้าวมาปั่นน้ำน้ำมันสิผ้าโบดจ้ะอู้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะสำหรับหน่อไม้หวานต้มไว้กินกับน้ำพริกค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะการเก็บรักษา เมื่อพอดีได้เต็มกล้องเต็มไอ้กล้องซูเปอร์แวร์นี่พอดีค่ะพี่น้องจ๋าหาหมองลงกัน นี่ นี่ค่ะซุปเศษมันก็เอาไว้แต่แกงนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหน่อไม้หวานต้มนะคะเป็นหน่อไม้หวานต้มต้มไว้แต่แกงตัวนี้ฝานหั่นบางๆต้มไว้แกงค่ะพี่น้องจ๋าตัวนี้เป็นหน่อเล็กค่ะแล้วก็ไอ้ทำเป็นชิ้นหั่นเป็นชิ้นต้มไว้กินกับส้มตำน้ำพริกป่นแก้วกินได้หมดค่ะหรือว่าถ้าอยากแกงนี่เขาก็ไปหั่นเป็นชิ้นน้อยๆก็แกงได้คือกันค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแม่น้องวุ้นก็จะใส่กล่องซุปเปอร์แวร์แบบนี้ปิดฝาบอกไว้อย่างสิค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้าเฮาก็สิได้หน่อไม้ไว้ถ้ากินกับแก้วกับป่นกับนั่นเนาะค่ะเนาะก็สิได้สองกระปุกแบบนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะการถนอมหน่อไม้ไว้กินนานๆค่ะพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับการต้มหน่อไม้ถนอมหน่อไม้ของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเป็นหน่อไม้หวานที่พ่อน้องวุ้นเอามาจากที่ทำงานเนาะค่ะไปเฮ็ดงานให้ลูกค้าแล้วก็ได้หน่อไม้มาประมาณ5-6หน่อแม่น้องวุ้นก็มาฝานต้มรักษาไว้เก็บรักษาใส่กล่องไว้ได้ให้กินได้หลายเทื่อเนาะค่ะเนาะลองเอาไปทำตามได้นะคะวิธีรักษาเก็บหน่อไม้ไว้ให้ได้กินนานๆเนาะค่ะเนาะเป็นหน่อไม้หวานหรือว่าหน่อไม้อย่างอื่นก็เฮ็ดได้คือกันค่ะฝานต้มไว้เก็บรักษาไว้ให้กินโดนๆค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะได้วิธีถนอมหน่อไม้มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะจังใดก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจแม่น้องวุ้นเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ้ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวเลยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ไรนาคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย